สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่อาจจะเห็นนะคะว่านิรินเป็นเด็กทานง่ายทานเก่งทานเยอะนะคะ แต่ก็มีบางช่วงที่นิรินทานน้อย หรือว่าบางช่วงไม่ทานผัก บางช่วงทานน้ำน้อย ก็ทำให้เกิดปัญหาอึยากนะคะอึแข็งนะคะ ซึ่งแม่แป้งก็กังวลมากเลย เพราะว่ากลัวว่าจะส่งผลต่อพัฒนาการแล้วก็การเรียนรู้ของลูกเนาะ ถ้าเป็นหนักๆจริงๆ ก็พาไปหาหมอแล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้สวนก้น หรือไม่ก็ทานยาระบายนะคะ ซึ่งการสวนก้นก็เจ็บเนาะทรมานสงสารลูก ก็เลยได้ตัวนี้มาค่ะ INFOLIFE FIBER นะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นรีวิวเยอะรีวิวแน่นแม่แป้งก็เลยต้องให้นิรินลองบ้างตัวนี้นะคะมีสารพรีไบโอติกนะคะ จากหัวชิโคนะคะ ซึ่งพอทานไปแล้วทำให้อึนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่ปวดมวนท้องด้วยเวลาปวดมวนท้องก็ทรมานอีกเนาะตัวนี้ทานแล้วไม่ปวดมวนท้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทานกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นใส่อะไรคะ
ใส่นมค่ะให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ วิธีทานก็ง่ายมากนะคะ ใส่ในนมน้ำหรือว่าอาหารนะคะ ละลายง่ายไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เด็กๆสามารถทานได้ง่ายเลย โอเค ใส่นมหมดแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ INFOLIFE FIBER นะคะ 1 ช้อนค่ะ
จะให้เยอะๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ 1 ช้อนนะคะ ขอ 1 ช้อนพอนะคะ โอเคค่ะ อย่างนั้นละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
จะให้เยอะๆ
โอเคค่ะ ประมาณ 1 ช้อนนั่นนะคะโอเคค่ะ ใส่ลงไปเลย โอเค
ไปเลย
คนค่ะ
ค่ะ ให้เข้ากันเลยนะคะ
ช่วงไหนที่อึยากมากๆนะคะ แม่แป้งให้นิรินทานเช้าเย็นค่ะ พอเข้าวันที่ 3 อึเริ่มนุ่มลงนะคะ ก็เริ่มให้ทานแค่วันละครั้งก็พอค่ะ ตัวนี้เห็นผลจริงๆนะ มันทำให้อึนุ่มลงจริงๆ แล้วก็ลูกบ่นปวดท้องน้อยลงจริงๆค่ะ แม่แป้งอยากแนะนำแม่ๆเลยค่ะ
ลูกบ้านไหนนะคะ มีปัญหาอึยากอึแข็งนะคะ แม่แป้งแนะนำเลยนะคะนี่เลย INFOLIFE FIBER นะคะ เขาเปลี่ยนกล่องใหม่ด้วยนะ ฝาสีส้มน่ารักเลย ถ้าแม่ๆสนใจนะคะ เดี๋ยวแม่แป้งฝากลิงก์เพจให้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ